ผีที่รัก Exclusive Content Euro สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจะให้ เอ ไอ นะครับ แข่งฟุตบอลกันเองบน PlayStation ไฟว์ ในเกม EAFC สองพันยี่สิบสี่ DLC Euro สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ คู่นี้เป็นเกมกลุ่ม B นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปน จะพบกับโครเอเชียนะครับ เดี๋ยวเกมจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารอชมรอเชียร์กันได้เลยครับ วันนี้สเปนนะครับของหลุยส์เดลาฟอนเต้ก็ต้องบอกว่าตัวของพวกพวกเขาเองเนี่ยกำลังมีการถ่ายเลือดใหม่อยู่พอสมควรนะครับ ดาวรุ่งก็ต้องบอกว่าถูกเรียกติดทีมชาติมาเยอะมากเลยนะครับผมเช่นเดียวกับทางด้านของโครเอเชียของทางด้านสลาโกดาลิชนะครับผมที่ก็ต้องบอกว่าเป็นการถ่ายเลือดเช่นเดียวกันแต่ว่าโครเอเชียดูจากการดูการถ่ายเลือดนี้จะดีกว่านะครับผมแล้วก็รวดเร็วกว่าเนื่องจากว่ามีนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนนะครับก็ได้ไปโชว์ฝีเท้านะครับผมในศึกยูในศึกฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับผมยูฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมกันครับทางด้านของโครเอเชียจะบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีขาวลายสีแดงนะครับส่วนทางฝั่งของสเปนอยู่ในชุดสีแสดนะครับผมไม่ได้ออกแดงแจ๋นั่นเองครับเริ่มเกมมาเป็นโครเอเชียได้ครอบครองบอลก่อนนะครับบอลอยู่ที่โควาชิตโควาชิตเลี้ยงไป <coughs> มาด้านซ้าย เปริสิตเปริสิตครับเล่นกับทางด้านของคาบาคาวจ่ายมาที่โควาชิตโควาชิตให้กับโซซ่า โซซ่ามาที่โบสวิตโซซ่าอีกครั้งหนึ่งเปริสิตดวลกับคาบาคาวอีกครั้ง เปริสิตครับ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันพยายามจะคุกวงในแต่สุดท้ายโดนคาบาคาวแย่งบอลไปบอลอยู่ที่น็อกมอง น็อกมองมาที่คาบาคาว น็อกมอง มองมาที่เปรดีเล่นกับคาบาคาวแล้วคาบาคาวครับจ่ายบอลยัดใส่เปริสิต บอลออกไปครับ <coughs> บอลทุ่นของ สเปน ยังเล่นอยู่ทางฝั่งขวาครับในแดนของตัวเองเปรดี มาที่ตอเลสให้กับ เมลิน่าเมลิโน่ครับขออภัย ลาปอก มาโอยาซาบาวจ่ายทะลุไปทางฝั่งซ้ายมีอเล็กซ์เกียวมาโดเกียวมาโดตอกส้นมาให้กับโมราต้าจ่ายให้เรลดี้ไม่ล้ำหน้าแต่แม่ บอลโดนแย่งออกไปครับบอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของโครเอเชียครับลิวาโควิช เลี้ยงออกมานอกกรอบเขตโทษทำไมไม่ทราบครับจ่ายให้กับโบโซวิชโบโซวิชมาที่โควาชิตโควาชิตมองหาเพื่อนแต่ไม่แทงทะลุครับ อังเดคามาริชมาที่อีวานเปริสิต คามาริชอีกครั้ง จ่ายไปที่ เมเจอร์ มาที่โบโซวิช โบโซวิชครั้งครับ มาที่เปริสิตจะจะจ่ายมาลูกนี้แล้วได้ยิงครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหทางด้านของโครเอเชียเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนครับจากทางด้านของลูก้าโมดิชครับ เป็นการจ่ายทะลุไปนะครับผมของอีวานเปริสิตนะครับผมโอ้โหกองเกมรับของสเปนพลาดครับดูอีกครั้งหนึ่งครับเปริสิตมาเข้ากลางแล้วโอ้โหไขว้จ่ายครับสุดยอดมากๆนะครับไขว้จ่ายนะครับไปให้กับลูก้าโมดิชได้ดวลเดี่ยวๆครับผมโอ้โหแบบนี้จะไปเหลืออะไรครับ โอ้โหทางด้านของอูไนซิมอนครับ พลาดไม่สามารถเซฟได้ครับ โครเอเชียขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่นาทีที่สิบหกครับโอ้โหงานหยาบของทีมชาติสเปนนะครับณเวลานี้ ลาปอกมาที่โรดี้ โรดี้โดนเสียบครับไม่ฟาวด้วยครับ คนเสียบน่าจะเป็นทางด้านของ มาเยอร์ครับ มาที่คาบาคาว เหลือต้องมอง เปรดีให้กับตอเลส ตอเลสแม่เสียบอลอีกครั้งครับอาโครเอเชียจะได้สวนกลับมาโมดิชแทงมาลูกนี้ครับไม่ถึง สเปน กลับมาครองบอลได้ครับยี่สิบนาทีผ่านไปครับ โครเอเชียนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์บอลอยู่ที่ลาป็อกมาที่คาบาคาว ตอเลส ตอเลสมาที่โรดี้ โรดี้จ่ายบอลมาตอเลสให้กับเปดี เปดีครับให้กับตอเลสตอเลสอยู่ด้านขวาตอเลสพยายามกระชากตอเลสดวลกับโซซ่าแต่โอ้โหตอเลสครับเลี้ยงบอลออกไปเองครับไม่มีอะไร เป็นโกคิกของฝั่งโครเอเชียครับ ลิวาโควิชครับ จะ บอลจะบอมครับ เปิดบอลไปข้างหน้ามีเปริสิตจับบอลได้ด้วยครับโอ้แม่นยำมาก เปริสิตอีกครั้ง ให้กับโซซ่าโซซ่ามีเพื่อน overlap ไปไม่จ่ายครับแล้วเปริสิตได้กระชากไปด้านขวาสุดและด้านซ้ายสุดเส้นแล้วโอ้โหเปิดมาลูกนี้ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แล้วต้องมองมาที่ตอเลส สเปนนี้ ยังหาจังหวะจบไม่ได้เลยนะครับโรดี้ โรดี้ เล่นกับโอยาซาบาลจ่ายไปด้านซ้ายมีอเล็กซ์กิลมาโดกิลมาโดทำยังไงจะไปสุดเส้นไหม <coughs> กิลมาโดแม่ไม่ผ่านสตานิสิตครับ กวาดิโอ โอ้โหโครเอเชีย แกะ press กันดีมากๆนะครับหน้าประตูตัวเองครับโซซ่า โซซ่าจ่ายคืนหลัง มาที่โควาชิต บอสวิต โมดิชมีด้านขวา overlap ไปแล้วก็จ่ายไปที่โล่งครับสตานิซิช สตานิซิชมาที่โมดิชแทงให้เพื่อน โมดิชอีกครั้งหนึ่งโมดิชโมดิชจ่ายมาที่คามาลิชได้ยิงลูกนี้ครับแต่ติดทางด้านของนกมอง เหลือนกมองนะครับบล็อกไว้ได้ เขากำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับ เข้ามาเข้าให้กับเปรดี เปรดีจ่ายคืนหลังแล้วคาบะเขาโอ้โหดูนี้โดนเสียบผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ให้เล่นต่อไปครับไม่มีสัญญาณด้วยว่าฟาวล์นะฮะโอยาซาบาล โอยาซาบาลโดนลุมสอง และคามาลิชโครเอเชียจะได้สวนกับมีข้างหน้าครับโมดิชไปแล้วได้ได้ยิงลูกนี้ครับติดลาปอก โอ้โห win probability ตอนนี้ให้โครเอเชียเหนือกว่าเยอะเลยครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันตอนนำอยู่หนึ่งสกอร์นั่นเองนะครับเล่นอยู่ที่ฝั่งขวาอยู่ที่คามาลิชมาที่บอสวิตบอสวิตทำไงได้สองเป้าลูกนี้โอ้โหซิมอน ปัดออกครับ อูไนซิมอนครับ บอกว่าช่วงครึ่งแรกโอ้โหงานค่อนข้างจะพอสมควรเลยกริมาโดกริมาโดมาที่ลาปอก โอ้โหขึ้นเกมไม่ได้เลยครับช่วงนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ เป็นทางด้านโครเอเชียนะครับ นำทางด้านสเปนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ภาพกราฟิกจับมาที่แฟรันตอเรสนะครับ ที่ไม่มีส่วนร่วมกับเกมอะไรเลยส่วนมากจะเป็นการเสียบอลซะมากกว่านะครับสำหรับทางด้านของแฟรันตอเรสครึ่งแรกครับสเปนศูนย์โครเอเชียหนึ่งก็เป็นสเปนนะครับที่ ครองบอลมากกว่านะครับผม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าการจบสกอร์การยิงนะครับสเปนศูนย์นะครับไม่สามารถมีหาโอกาสยิงได้เลยส่วนโครเอเชียมีโอกาสยิงไปสี่ครั้งนะครับเป็นหนึ่งประตูส่วนการผ่านบอลนะครับก็ใกล้เคียงกันครับสเปนผ่านบอลไปหกสิบเอ็ดครั้งส่วนทางด้านของโครเอเชียผ่านไป ห้าสิบสี่ ครั้งครับ ส่วนเรื่องของเกมรับก็ต้องบอกว่าทางด้านของโครเอเชียนั้นเหนือกว่านะครับ tackle เจ็ดครั้งแล้วก็ tackle ชนะไปถึงสองครั้งด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็น stat ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ไปที่เกมครึ่งหลังกันครับ สเปนบุกจากขวาไปซ้ายได้เป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่ม กริมาโด เดี๋ยวเราต้องดูการแก้เกมของ เดลาฟวนเต้ครับว่าจะแก้ปัญหาเกมรุกอย่างไรตอเรส ตอเลสนี้ไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับกับเกมรุกล่าสุดของสเปนในช่วงครึ่งแรกครับคาบาคาว คาบาคาวแบ็คขวาจากเรอัลมาดริดครับชุดแชมป์ยุโรปครับแหม ไม่มีอะไรครับแล้วโครเอเชียจะได้สวนกลับมาด้านซ้ายมีโล่งๆ แทงมาที่คามาลิชเอาละครับหลุดแล้วคามาลิชดวลกับน็อกมองแต่โอ้น็อกมองยังแข็งแกร่งครับตอเลสจะได้สวนกลับตอเลสกระชากบอลครับไปทางขวาแล้วต่อส้นมาให้เปรดีเปรดีเล่นกับตอเลส ตอเลส ไม่จ่ายเพื่อนครับยังหวงบอลอยู่ครับไม่รู้ว่าจะหวงทำไมครับ โอ้โหหวงเป็นงูหวงไข่เลยครับแล้วก็จ่ายคืนหลังไร้ประโยชน์จริงๆครับตอเลส เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีการเปลี่ยนตัวไหมครับตอเลสอีกครั้งตอเลสจ่ายให้กับเพื่อนโมทางด้านของ โรดี้ โรดี้ มาที่โอยาซาบาวโอยาซาบาวขยับได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ แล้วจะโดนสวนกลับครับเปริซิตเปริซิตมาที่คามาลิช โซซา โซซาดวลกับคาบาคาว จ่ายมาที่โควาชิต โซซาอีกครั้งหนึ่ง จ่ายมาที่ เปริซิตแม่ โดนดักไว้ครับ ตอเลส ได้สัมผัสบอลเยอะจริงครับแต่ตอเลสรู้สึกว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับนี่ครับโดนแย่งแซกอีกครั้งหนึ่งแต่พยายามจ่ายบอลคืนหลังให้เปดี เปดีมาที่คาบาคาว คาบาคาวจะเลี้ยงไปสุดเส้นหลังไหมคาบาคาวไม่เปิดครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ แต่บอลยังเป็นของสเปน โมราตะแล้วสุดท้ายเป็นจังหวะล้ำหน้าครับ นี่ครับเป็นจังหวะล้ำหน้าของ เดี๋ยวนี้คาบาคาวครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โครเอเชียนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โซซ่า เลี้ยงบอลมาโซซ่า จ่ายมาที่เปริซิตเปริซิตให้กับอังเดคามาลิช คามาลิช ให้กับโควาซิชแล้วมีเปริซิตด้านซ้ายมี แล้วจังหวะนี้ได้ลุดโควาชิชยิงลูกนี้โอ้โหนายซิมอนมงเซฟไม่ได้ครับโอ้โห บอลมันเร็วเหลือเกินครับดูจังหวะเซฟเป็นจังหวะโมงนะครับโอ้โหเบอร์ไปหมด ตอนนี้โครเอเชียได้โอกาสบุกมาครับ ได้ยิงลูกนี้ครับทางด้านของลูก้าโมดิชแต่ก็เป็นงานง่ายของซิมอนซิมอน โยนบอลมา แล้วก็แม่ มาเสียบอลให้กับสเปนครับทางด้านของโครเอเชียเกือบจะได้ครอบครองบอลยี่สิบนาทีสุดท้ายครับ โครเอเชียยังนำอยู่ครับ ตอเลสเจ้าพ่อเลี้ยงวันนี้ครับนึกว่าเป็นมาคัสแรดเปิดครับได้โอกาสเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งพอเลี้ยงตอเลสตอเลสแล้วก็เสียบอลอีกครั้งครับโอ้ตอเลส แม่ พี่จะเลี้ยงที่มีแรดเฟิร์ดเป็นไอดอลแน่ๆครับสำหรับทางด้านของเฟรานตอเรสอาสเปนแย่งบอลมาได้บ้างโอยาซาบาลโอยาซาบาล ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยครับโอยาซาบาลให้กับ อ่าโอยาซาบาลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสียบอลไปกันเองครับโครเอเชีย จะสวนกลับเปริสิตด้านขวามีครับ มาเยอร์มาเยอร์ได้กระชากมาเยอร์เจอกับน็อกมองแต่น็อกมองวันนี้โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับเลยน็อกมอง หมอทุ่มของโครเอเชียสตานิสิตสตานิสิต พยายาม เบียดครับแต่สุดท้ายโดนโอยาซาบาลมาแย่งบอลไปซิมอนต้องเล่นเร็วนะครับลาปอก ให้กับคาบาคาว คาบาคาว มาที่ลาปอกแล้วโอ้โหโครเอเชียนี่ ถือว่า เล่นเกมรับแดนบนได้ดีเลยนะครับบีบ กันสูงมากแล้วดูครับสเปนจ่ายบอลเสียกันเองครับทางด้านของลาปอกแล้วมาเยอร์มาเยอร์กระชากลูกนี้โดนลุมสองเกือบไปได้ครับ เหลือนอกมอง มาที่คาบาคาวเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะครับ สเปนก็โอ้โหยังตามหลังอยู่นะครับตอนนี้แต่ไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่าบอลไม่ตายนั่นเองนะฮะ บอลยังไม่ตายเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับ โบโซวิช โบโซวิชมาที่โควาชิต เปริซิต โควาชิต ขึ้นหลังมาโซซา โซซาโซซากระชากไปถึงเส้นหลังไม้จ่ายมาให้คามาลิช คามาลิชมาที่เปริซิตเปริซิต ได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วโอยาซาบาว เปลี่ยนเกมรุกกันครับเป็นสเปน พยายามจะเล่นเร็วไม่ได้ครับเรดี ดูจะไม่ไว้วางใจไฟรันตอเลสครับไม่จ่ายเร็วเลยนะฮะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายโอ้โหสเปนครับ เปิดหัวไม่สวยนะครับ พวกเขาแพ้เกมแรกนะครับแพ้ต่อโครเอเชียนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าเป็นการบ้านชิ้นใหญ่นะครับ ของทางด้านหลุยเดลาฟอนเต้เลยก็ว่าได้นะครับ โครเอเชียนี้นิ่งๆนี้บอกคำเดียวว่าเก๋าสุดยอดมากครับ ภาพจับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นลูก้าโมดิชนะครับคนทำประตูชัยเกมนี้โครเอเชียเริ่มต้นได้สวยใน การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจบเกมครับสเปนศูนย์โครเอเชียหนึ่งครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเกม นัดที่สองนะครับผมเกมนัดแรกขออภัยเกมนัดแรกนะครับของกลุ่ม B นะครับที่เป็นคอนเทนต์ Exclusive ของเรานั่นเองนะครับที่เราจะเลือกแมตช์นะครับผมมาพากมาบรรยายเกมสนุกๆแบบนี้นะครับวันละหนึ่งคู่โดยจะเลือกเกมนัดสำคัญประจำวันนั่นเองนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมเพจผีที่รักแห่งนี้ด้วยครับเราจะเจอกันทุกวันในช่วงยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้แน่นอนครับ